อุ๊ยหลายคนไม่รู้ ดาราสาวลูกหนึ่งสวยเก่งจนมีคนมาจ้างให้เป็นเมียน้อย ทั้งประเทศรู้กันอยู่แล้วว่าแพทณปภาตันตระกูลมีลูกแล้วเป็นคุณแม่ของน้องเรซซิ่ง โดยเราจะเห็นว่าแม่แพทนั้นพาน้องเรซซิ่งไปทำงานด้วยบ่อยครั้ง และเราจะเห็นผลงานของแม่แพททั้งในและนอกวงการบันเทิง ขายของออนไลน์ทำทุกอย่างออกมาได้ perfect รู้ว่ามาลูกเคยแต่งงานแต่วันดีคืนดีมีคนมาจ้างให้เป็นเมียน้อย เรื่องราวนี้แม่แพทเปิดใจเล่าผ่านรายการแฉเทปประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยบอกว่าเขาอยากรู้จักไปกินข้าวไหมเราก็โอเคได้รู้จักได้ แต่เราก็โทษนะมีครอบครัวหรือยังคะ เขาบอกมีลูกสองเราก็โอเค เราก็ถามต่อมีเมียเขาบอกมีเมีย เราเลยบอกแยกย้ายไปเติบโตดีกว่าค่ะเขาคงคิดว่าลองถามก่อนแพทว่าเขาอาจจะเคยเจอโยนหินถามทางไปก่อนแต่เราไม่ใช่สไตล์นั้น เดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่ามีหลากหลายรู้ว่าอยู่สถานะไหนก็อยู่ได้แต่เราไม่ใช่แบบนั้นไม่ต้องการแบบนั้น ไม่ต้องการคนเลี้ยงถ้าเข้ามาเพื่อแพทต้องมีคนเลี้ยงคือไม่ใช่ละเราไม่อยากเป็นรอง แต่ถ้าเขาเป็นพ่อม่ายจริงๆไม่เป็นไรแต่เขามีเมียติดไง ถ้าวันหนึ่งเราทำแบบนั้นลูกเราต้องเสียใจมากๆแน่ๆเลย เราอยากให้เกียรติเขาให้เกียรติเรา เราอยากอยู่ในจุดที่สบายใจ